รีวิวบ้านราคา 125 ล้านบาท แต่ใกล้ทองหล่อเพียงแค่ 10 นาที เป็นยังไงไปดู ในบ้านไซส์ใหญ่อลังการนะครับ 845 ตารางเมตร ส่วนตัวสุดๆ เพราะมีเพียงแค่ 9 หลังเท่านั้น นี่คือ Cira Residences บ้าน Ultra Luxury 3 ชั้นครึ่ง อยู่บนสุดยอดทำเลใจกลางเมือง เข้ามาชั้น1นะครับจะมีห้องรับรองแล้วก็พื้นที่ dining ที่เชื่อมต่อกัน ตรงนี้เนี่ยมีช่องแสงธรรมชาติและได้วิวสวนแบบเต็มๆ นอกจากนั้นนะครับชั้นนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันอื่นๆมาครบนะ เช่นห้องแม่บ้านครัวไทยห้องเก็บรองเท้า และที่จอดรถ 4-6 คันครับ ต่อมาที่ชั้น2นะครับเป็นที่รวมตัวของคนในครอบครัวเพราะว่ามีห้องโถง double volume ขนาดใหญ่ มีโซน dining นะครับพร้อมครัวฝรั่ง และโซน outdoor ที่เหมาะกับการทำบาร์บีคิวยังไม่พอนะครับชั้นนี้เนี่ยมีสระว่ายน้ำอีกด้วย พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้กลายเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ครับรองรับการทำกิจกรรมได้หลากหลาย ต่อมาที่ชั้นลอยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจัดเป็นโซนทำงาน และมีห้องนอนลูกอยู่ในชั้นนี้ครับต้องบอกว่าห้องนอนที่นี่เนี่ยใหญ่ทุกห้องเลยนะครับรองรับการเติบโตของน้องๆฮะอยู่กันยาวๆจนถึงวัยทำงานเนี่ยก็ได้เลยครับและขึ้นมาชั้นสุดท้ายนะครับชั้นนี้ถือว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงที่สุดขึ้นลงสะดวกผ่านลิฟต์ส่วนตัวในบ้านด้วย ชั้นนี้เนี่ยมี 2 ห้องนอนขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ master bedroom อยู่ที่นี่ครับเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่แต่งตัวนะครับและตัว walk-in closet ของที่นี่เนี่ยใหญ่มากและติดแอร์อีกด้วย ห้องน้ำขนาดใหญ่นะครับระบบอาบน้ำเนี่ยจัดเต็ม ทั้งตัวอ่างอาบน้ำที่รับช่องแสงธรรมชาติ ระบบ shower ที่แบบรอบทิศทาง ในมุมมองของผมนะครับ Cira Residences เนี่ยเป็นโครงการหลักร้อยล้านที่มีจุดเด่นด้านพื้นที่และก็ทำเลครับ โดยทำเลเนี่ยตั้งอยู่ในซอยอินทราพร ย่านเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราซึ่งเป็นทำเลยอดฮิตสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านที่ใกล้เมืองที่สุดครับ เพราะจากตรงนี้เนี่ยเข้าทองหล่อเอกมัยเพียงแค่ 5.5 กิโลเมตรเท่านั้น Central East View CDC Crystal Design CDC The Crystal หรือโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยก็แค่ 5 กิโลครับ จะเข้าเมืองไปโซนทำงานนะครับสุขุมวิทหรือ CBD พระราม 9เนี่ยก็เพียงแค่ 7 กิโลเท่านั้น และที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่นี่เนี่ยรายล้อมไปด้วยโรงเรียนนานาชาติชั้นนำมากมายครับ SISB และ Regent เนี่ยนะครับห่างเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้น KIS 3 กิโลเมตรครับ และ Shoebury เพียงแค่ 6 กิโลเมตร และจากตัวบ้านเดินทางไปไหนก็ได้ในกรุงเทพนะครับ เพราะว่าใกล้ทางด่วนเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้น โครงการนี้เนี่ยออกแบบด้วยทีมระดับประเทศที่โดดเด่นด้าน private estate ให้ผู้อยู่อาศัยนี่ครับได้ครบทุกฟังก์ชัน และก็เชื่อมโยงกันอย่างลงตัว พื้นที่เยอะ 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 powder room ได้ทั้งสวนได้ทั้งสระว่ายน้ำในบ้าน มีห้องประชุมห้องทำงาน living area ของคนในครอบครัว และก็รองรับการขยายตัวของคนในครอบครัวครับ ที่สำคัญนะครับทำเลดีใกล้โรงเรียนและก็ใกล้แหล่งไลฟ์สไตล์เรียกได้ว่าสะดวกทั้งอยู่ในบ้านและก็สะดวกทั้งนอกบ้านครับ และนี่คือ Cira Residences เริ่มต้น 125 ล้านบาท หากสนใจติดต่อได้ที่เว็บไซต์จากทางโครงการได้เลยครับ